เชื่อไหมครับว่าเครื่องมือ จี เอส เอส เนี่ยไม่ได้แค่บอกจุดเข้านะครับ แต่ยังใช้ในการ confirm แผนหรือจุดเข้าของเราก็ได้ด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูครับกับการ recap สัญญาณนี้กัน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้ากราฟนะครับ เราจะเห็นได้ว่า โอ้โห ตอนนี้ทองคำมีการกดตัวลงมาเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเราวัดจาก high จนมาถึงที่เราเห็นเนี่ยกันล่าสุดเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าหลายคนก็คงอยากจะคันมือ เพราะทุกคนก็รู้แล้วว่า เฮ้ย strong up trend เนี่ยย่อ buy ดีกว่านะครับ แต่โอ้โหลงมาตั้ง สองพัน จุด เอาไงดีวะ สองพัน จุดเลยนะ จะรอดปะเนี่ยนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าคุณสามารถเสี่ยงได้ครับ เพราะว่าตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นยังไง มันหลุดกรอบ borderline มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ กรอบ borderline ของเครื่องมือ จี เอส เอส สาม เส้นนี้ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะครับ แล้วราคาเนี่ยก็ไม่อยู่ตรงขอบนี้พอดีนะครับ เราก็เป็นไงครับ โอ้โห เขาฉีกลงมา ตัว Sto เป็นยังไงครับ Oversold เรียบร้อยแล้วนะครับ Oversold แล้ว แล้วโอ้โห มี เอส ดี mean อีก เอส ดี mean ฉีกมาเส้นสีแดงนะครับจำไว้นะครับ เอส ดี mean ส้มแดงม่วงไว้ใจได้เสมอนะครับ นี่ฉีกมาถึงเส้นแดงแล้ว โอ้ ถ้าเรามีความรู้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ เราจะรู้ได้ว่าไอ้แท่งเทียนแบบนี้อย่าเพิ่งรีบสวน buy เพราะมันยังไม่มีแท่งเขียวโผล่มา แต่ตรงเนี้ยเส้น เอส ดี mean สีแดงเนี่ยมันเริ่มแหย่เข้าได้แล้ว ถ้าเกิดกรณีนี้นะ เราก็เลือกที่จะเปิด ออเดอร์ position buy กันไปครับ ตามแผนตามสูตรที่บอกว่ากราฟลงมาก็ต้องย่อ buy นะครับ เดี๋ยวเราเก็บกันที่ high เดิมแล้วกัน ไม่เอา all time high นะครับ เอาสัก สามสิบแปด แล้วกัน safe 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 นะครับสามสิบแปด ประมาณนี้ เอส แอล ประมาณ สี่ร้อย จุดนะครับผมเหมือนเดิมเลย เหมือนในคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ ที พี ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย เอส แอล ประมาณ สี่ร้อย นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปนะครับอู้เป็นไงครับ มี pair action มันช่วย confirm อีก โอ้โห เรียกได้ว่าถ้าสมมติว่าเราจะเย็น รอ confirm อีกนิดนึงเนี่ย เราจะได้ พี เอ มา confirm นะครับ เป็นแท่งเทียนเขียวกลืนแท่งแดงเก่าแบบนี้น่าสนใจนะครับ นี่มาอีกแล้วหนึ่ง confirm แล้วเราไปกันต่อครับ ไป ยังไงปึ๊บ เปิดแดงมาปึ๊บ ยังไง ขึ้นเขียวนะครับ มีสัญญาณจากเครื่องมือ จี เอส เอส ครับ เป็นไงครับ แล้วเป็นรอบที่ Sto นะครับ ตัดกันแล้วหักหัวขึ้นมาแล้ว อ้าว แบบนี้ก็สวยสินะครับ เอส ดี mean ก็จิ้มแดงแล้วกลับมาเส้นส้มแล้วแปลว่ายังไม่จบรอบของเขายังไปได้ต่ออีก โอ้โห แบบนี้ confirm สุดๆ ไปกันต่อครับทุกคน ดูครับว่าจะไปถึง ที พี หรือไม่นะครับ ไปกัน วิ่งวิ่งวิ่งอู้อู้อู้อุ้ยหมดรอบ Sto นะครับ แต่ยังงัดต่อแล้วเป็นยังไง เออเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง ยังไง เอ้าถึงไปแล้วนะครับ แต่เลยกรอบนี่นะครับ เห็นไหมครับว่า จี เอส เอส เนี่ยไม่ใช่แค่บอกสัญญาณจุดเข้านะครับ แต่มันยังสามารถช่วย confirm ได้ครับ เพราะบางทีการที่เรามีความรู้อะเราสามารถเสี่ยงเข้าออเดอร์ก่อนได้ครับ เพื่อรีด อาร์ อาร์ และให้เครื่องมือ จี เอส เอส นะครับ เป็นตัวช่วย confirm ให้คุณมั่นใจกับแผนมั่นใจกับ Trade Setup เนี้ยได้มากขึ้นนะครับ แล้วเป็นไงครับ มันก็พาคุณไปนะครับ ไปถึง ที พี หนึ่งพันสามร้อย จุดเรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะผมบอกเลยว่า จี เอส เอส ไม่ได้แค่บอกจุดเข้าได้ครับ แต่มันยังช่วย confirm แผนของคุณ trade setup ของคุณ หรือว่าจุดเข้าของคุณได้ด้วยนะครับทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เทรดได้ด้วยความมั่นใจ และไม่กลัวว่าแผนตัวเองเนี่ยจะผิดพลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เลยครับ ถ้าเกิดคุณต้องการติดตั้งเครื่องมือ จี เอส นะครับ สามารถจิ้มลิงก์ AlgoPrime ด้านล่างนี้ได้เลย ผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปนะครับที่ลิงก์ AlgoPrime ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ผ่านลิงก์นี้ แล้วก็กดติดตั้งเครื่องมือ จี เอส เอส ได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ จี เอส นะครับ มีดีลพิเศษมาให้นะครับ ซึ่งตอนนี้มีแพ็กเกจรายเดือนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันจะมีอะไรที่คุ้มค่ากว่านี้อีกไหม ผมบอกเลยว่ามีนะครับ นั่นก็คือถ้าวันนี้คุณติดตั้งเครื่องมือ จี เอส เอส นะครับ ด้วยแพ็กเกจรายปีนะครับ มันจะทำให้คุณประหยัดได้ถึง สามร้อยเก้าสิบ เหรียญ เออ ประหยัดไปเท่าไหร่นะครับ สามร้อยเก้าสิบ เหรียญนะ เพราะว่าผมเนี่ยกดคณิตคิดไวมาให้คุณแล้วครับ เพราะว่าถ้าคุณติดตั้งเครื่องมือ จี เอส ราคา หนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญ หนึ่ง ปีหรือ สิบสอง เดือนเนี่ย คุณจะต้องใช้เงินทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับในการติดตั้งเครื่องมือ จี เอส หนึ่ง ปี แต่ถ้าคุณติดตั้งเครื่องมือ จี เอส เอส แบบแพ็กเกจรายปีนะครับ จะช่วยคุณประหยัดได้มากถึง สามร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับ โดยราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ คุณสามารถเอาเงินส่วนต่าง สามร้อยเก้าสิบ เหรียญเนี้ยไปเติมพอร์ตเพื่อเทรดทำกำไรได้เลยนะครับ โดยที่คุณสามารถใช้ จี เอส เอส กับเงินตรงนี้ทำกำไรได้มากมายเลยนะครับผม เป็นไง คุ้มใช่ไหมครับ ถ้าคุ้มแล้วก็ลงทะเบียนที่ลิงก์ AlgoPrime ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย